Talking very much. Not getting hot?
Yeah.
Okay, the gas is on. No hot water. Unless it's, no, hot that way, right?
Yeah.
Oh, it's getting warm now.
Yeah.
Holy smokes, that took a long time. Doesn't seem very hot either.
So it's coming hot now?
No.
No. Take,
Clean water.
bring the bucket to put that water, the bucket. เอาไปรองน้ำ เปิดน้ำใส่นั่น
ถังนั้นเลยนะ
จะได้จะได้เออจะได้ล้างล้างด้วยไง ระหว่างที่รอน้ำร้อนน่ะ จะได้ไม่ต้องเปิดน้ำทิ้ง อ่าเอาเอาอะไรสกอตไบรท์หรืออะไรไปถู ล้าง bucket นั่นเลย ทุกคนก็ทำงานกันน่ะ แล้วหนูทำอะไรเนี่ยฮะฮะโคโจ หนูทำอะไรเนี่ย
The thermostat was turned down quite a bit, so.
ทุกคนก็ทำงานกันแล้วหนูทำอะไรเนี่ย หนูเดินตามแม่เหรอ ฮะ หนูเดินตามแม่เหรอ Today I'm supervisor.
Yeah, I kind of checked, figured that.
I'm supervisor to train them to clean. Good job.
มันน่าจะถอดได้นะ เป็นเหมือนคราบ แบบว่ากดน้ำกินน้ำโค้กกระเด็นไปติดเป็นเชื้อรา
อ่า นั่นแหละ ค่อยๆเช็ดไป ค่อยๆทำเรียกว่า deep clean วันนี้ deep clean เลยเลยไปที่ประตูด้วย กลับด้านกระดาษเออแล้วก็รูดประตู ทำทุกบานเลยลูก เอากระดาษอีกไหม
มาละใกล้จะเกลี้ยง
ยักกี้เลยเหรอ
นี่ดูดิ
อุ้ย
มันมาจากข้างในเนี่ยแบบกดไปแล้วน้ำกระเด็นขึ้นไปอ่ะ
ใช่
แล้วคนไม่ได้สังเกตก็ยืนอย่างนี้
อ่า
ก้มไปมองโอ้โห
มันจะล้างยังไง
มันน่าจะถอดออกได้แต่ไม่อยากให้เสี่ยง เนี่ยแค่นี้แหละ ในช่องมันก็มีสกปรกแค่ในช่องนี้
งั้นไม่ต้องใช้
ก็ใช้ได้อยู่ทำความสะอาด deep clean แล้ว
อืม
ทำไมงั้นก็ขายสิเปลี่ยนตู้เย็นใหม่
อืม
ซื้อใหม่เลย
ยัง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  นี่เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
แข็งเลย
เอาหนูแชมพูแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง ก็น้ำไม่ร้อน
อ๋อลุง อ๋ออ๋อโอเค โฟโจ หนูจะสำรวจอะไรนักหนาแล้วลูก
เออแชมพูให้
ไม่ต้องฉี่นะ มีหลานสูง สบายเลยแบบนี้ไม่ต้องใช้เก้าอี้ไม่ต้องใช้สเต็ป เช็ดขอบ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเอ็มก็ทำความสะอาดบ้านเป็น
ใช่
หรือว่าจำเป็นต้องทำจำใจต้องทำเพราะเมียไม่อยู่ ถ้าเมียอยู่นี่รับรองเลยเอ็มไม่ทำหรอกชี้นิ้วใช้เมีย
เมีย เมียก็ไม่เคยทำ
ทำ
What colors do you want for your bedroom? You got a lot of colors here, you know, look at them, you know, and then what you like, pull, pull them out, and then we can go and look up upstairs.
No pink.
You don't want passionate pink, huh?
No pink.
Uh, little pinkish in that color.
ใช้หน้า cabinet corner อะ
อันไหนอ่ะ
ร้อยสามสิบอะ ชอบที่ว่ามันมีหกชั้นแล้วก็มีไฟทั้งสองชั้นเลย